สวัสดีลูกๆชั้นป .2 ทุกคนนะคะ มาพบกับครูนุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะ ขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยวัดความยาวนะคะ หรือการเปรียบเทียบความยาวโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเมตรกับเซนติเมตรนะคะเด็กๆไปดูนะคะ การเปรียบเทียบความยาวนะคะครูนุ่นนะคะมีหลอดไฟอยู่ 2 หลอดนะคะ ตั้งชื่อว่าหลอด A ก็แล้วกันนะคะ และก็จะมีหลอดไฟหลอด B นะคะ เด็กๆสังเกตว่าความยาวของเขาเป็นยังไงคะ ไม่เท่ากันนะคะเด็กๆดูนะคะว่าหลอดไฟ A นะคะเขามีความยาว 1 เมตรกับ 19 เซนติเมตรนะคะ หลอดไฟ B เขามีความยาว 149 เซนติเมตรเป็นยังไงลูกหน่วยเขาเท่ากันไหมคะ จากรูปนะคะหลอดไฟ A เขายาว 1 เมตรกับ 19 เซนติเมตรหลอดไฟ B ยาว 149 เซนติเมตร เด็กๆมาดูความว่า 1 เมตรกับ 19 เซนติเมตรนะคะ เราจะลองมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าเป็นยังไง เด็กๆมาดูตรงนี้นะคะ จาก 1 เมตรนะคะซึ่ง 1 เมตรครูนุ่นสอนไปแล้วนะคะว่าเขามีค่าเท่ากับ100 เซนติเมตรนะคะ1 เมตร 19 เซนติเมตรก็จะเท่ากับ 100 บวกกับอีก 19 เซนติเมตรนะคะแปลงให้เป็นหน่วยมันก็คือ119 เซนติเมตรนั่นเองดังนั้นนะคะ119เป็นยังไงกว่า149คะ การทำให้หน่วยเท่ากันนะคะ ก็คือสั้นกว่านั่นเองนะคะเราก็สรุปได้ว่าหลอดไฟ A สั้นกว่าหลอดไฟ B นะคะ เด็กๆไปดูในการเปรียบเทียบความสูงดูสินะคะ เด็กชายกสูง165 เซนติเมตรนะคะ เด็กชายขอสูง1 เมตร 56 เซนติเมตรเป็นยังไงคะ เด็กๆจะต้องทำให้หน่วยเขาเท่ากันนะคะหน่วยของเด็กชายกเป็นเซนติเมตรส่วนหน่วยของเด็กชายขอเนี่ยมีเมตรและก็มีเซนติเมตรนะคะเราจะแปลงหน่วยให้เป็นเซนติเมตรนะคะ เราก็มาแปลงเลยนะคะจาก 1 เมตรนะคะเท่ากับ100 เซนติเมตร1 เมตร 56 เซนติเมตรนะคะเราก็จะเท่ากับ100บวก56เท่ากับ156เซนติเมตรนั่นเองนะคะเรามาแปลงของเด็กชายขอนะคะตรงนี้ เรานะคะก็จะได้ข้อสรุปว่า 165 เซนติเมตรนะคะ เขาจะมากกว่า 156 เซนติเมตรนั่นเอง หมายความว่าเด็กชายกเขาสูงกว่าเด็กชายขอนั่นเองนะ สำหรับในภาระงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะทำในหน้า 151 นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ